โอ้
รู้จักกันอยู่บ่
บ่ฮู้จักค่ะ
โอ้ยเพิ่นเป็นบ่าวคือเจ้าล่ะตะกี้
โอ้ยสิมาว่าข่อยเป็นบ่าว
คือเจ้านี่ล่ะงามงามคือเจ้านี่ล่ะ
โอ้ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ของจูนชาแนลนะคะ สวัสดีพี่น้องปองป่ายสุภูสุคนตอนนี้เฮาอยู่ ยางลงไปปลาอ่อยนะคะพี่น้องถอยหลังยางเอานะคะบ่มีคนถ่ายคลิปให้นะคะ เมืองที่หลักกระเทยพี่น้องค่ะตอนนี้เฮาสิ
ให้กินน้ำแน่
ตอนนี้เขากำลังสิไปยามอยู่กับคุณสั่งนะคะ
ยุ่นบอกเงาะไม่กินน้ำแน่สวัสดีค่ะ ตอนนี้กำลังของเงาะค่ะ เพราะว่าไม่มีเงินเข้าค่ะ
<laughs> ล่าสุดเฮามาสวนบักงอแต่เฮาสิไปยามอันนี้ ยามมองกับคุณแม่ มึงพูดปลาอ่อยนะคะอีห่ามึงลัดไปนี่
สองข้านไปน้ำอ่อยนี่
คือนะคะ จะไปขอซื้อปลากับคุณแม่นะคะ คุณแม่กำลังกัน สิไปยามมองอยากกินปลาปลามองปลามองกันเวลานี่ก็สิมีไข่เนาะปลาขาวเนาะ
คุณแม่แห้งบอกเลือด
เออคุณแม่แหงว่าเลิศเบิงสิแพ้ในเบิงเด้อพี่น้องเด้อ
ไปเบิ่งคลิปแล้วแม่ แม่พระที่ไทยปลูกยังนี่
โอ๊ย
เอาปลูกเข้าก็ได้มาแม่มังนี่ เอาคือเลิศเถอะ
แม่เจ้าสิลงแนวใดบัดนี้แม่
โอ้ยแม่ก็ลงขึ้นนี่ล่ะล่ะ นี่
โอ้โห
แม่ก็ลงขึ้น
ให้ข่อยลงให้บ่
โอ้ย
ไปลงยาม
โอ้โหเอามันคือสิปลูกเขาได้
สวัสดีค่ะนะคุณแม่นะคะ เขี่ยวหอดหมากวันนี้
โอ้
บักเงาะนี่เปลือกบักเงาะนี่ตอนรักของข้าเจ้าไหมมันบ่นี่
บ่แล้ว
โอ้ย
คอยเอาของไอ้ค้อนเหรอว่าเขาเจ้ามาเอาหั่น
ไปลงแม่
ไปบ้านมาซื้อ จังแม่นเพิ่นอ่อนแอนดีเนาะ
เอากับกระเทย
คือกันกับอัน
โอ้แม่ที่ผมเขาเจ้ากับลุงนะผม
แม่เขาเจ้าก็ใส่คือกัน
แม่นบอกอุ่นบ่
แสดงว่าป่าหลาย
เบิ่งนะคะบรรยากาศพี่น้อง
มันสิถือให้แม่บ่ล่ะ
เอาเบิ่งดู
บรรยากาศนะคะ
แม่นมันบ่เลิกบ่แม่
ลุ่นกันเด้อ
โอ้
เอานั่นกับบอเลิกได้อละสู
บ่เลิกก็บ่ลงเด้อ
แต่
เบิ่งเด้อ
บ่ถือเด้อซื่อๆอยู่นี่
ช่วงที่หนึ่ง
ไปหาว่าบ่พอกินกูแล้วบัดนี้
ช่วงที่สอง
นะก็ได้จังเมียห้องกันเฮา
เอาล่าสุดสีเมื่อพร้อมกันคุณนั่นเดนั่นเดปลาขาวนั่น
ใส่เอาอย่างใส่บัดแม่
เอาอย่าง
ของไปให้แล้วนั่นนั่นยุ่นของไปให้แล้ว
ตกน้ำแล้วบาด
เอาอีจูนลงไปหาเรา
กูก็เปียกตัว
แล้วสิยังกลับมา
ไม่ยังเที่ยวดอก
โอ้ยหมดแดงไฟบัดนี้
โอ้ พี่ร่มพรสลัด
เอาไปเสี่ยงเนาะ
เบิ่ง
เอารถแม่
ของนะคะพี่น้อง คุณแม่ได้ปลาขาว
แม่ไปเยอะสมพ่ออันพ่อแม่เพิ่นก็ซ่อนอยู่
โอ้ย
ได้ คือบ่ไป
เขาบอกเอ๋ก็ไปอยู่ตัวได้อัน
บุญบั้งไฟของหนูมวนกระดอ
ได้รัก
ชอบบรรยากาศแบบนี้ใช่ไหม ชอบบรรยากาศแบบนี้
เพิ่นขี่รถไป ไปแต่เช้า
พวกหนูฟ้อนขบวนนึงม่วนกระดอ
เอา บ่ อีกเลย
ชอบบรรยากาศแบบนี้นะคะ พี่น้องค่ะ
นี่บอพอดีกับเบิร์ดบอก
ฮะ
เราใส่แว่นเดียว
ใส่ย่ำเช้ามันจัง
แม่นอยู่ดอกเนาะ
เบิ่งเอาพี่น้องวิถีบ้านเฮา หาอยากหากิน
ไม่พ่อได้กินอยู่เด้
มดแดงกะกัดข่อย
อันนั้นก่อนนะ
โอ้
น่าสิมีผือเนาะ อีสังมาซุมื้อรถ
มีผือบ่
โลก
เออ มักตำสะ มัก
ผือ
ได้อีกแล้วบ่นะ
หมด โอ้ เก็บมันกินลงแม่มัน
เอ้า
บ่ได้กัดตะเทือด้วย
ถืกบ่เอา ทั้งหมดเขาเจ้าพายเรือนั่นเอาเนาะ
เขาจะลงเลิกเนาะ
ลงน้ำเลิกได้
ได้นี่ล่ะ อันฝนตกมามันก็บืนขึ้นมาเด้
แม่นบ่
มันบืนขึ้นมา มันก็แล่นมา
อืม
มันแล่นขึ้นไป
นั่นล่ะพวกสุดตาว่าสิซื้อนำเล่าหลาย
โอ้ย มันเป็นเขต
ว่าสิซื้อนำแม่ใหญ่เหรอ มันสิ
บ่ได้ซ้ำยายเอ้ยบัด
แต่ตัวเดียวมันสิอิ่มกันบ่
เอาให้แม่ใหญ่ปิ้งซะ
มองเจ้าก็ขาดว่าซั่นเนาะ
มันถือปลาตัว อันไปใส่หน้าที่บาทน่ะ เด็กจี้แล้วก็ออกคนเด้
บ่
ตัวเดียวเลยบ่แม่
เออ เด็กปากเดียวนี่
เอาขึ้นรถเถอะ
เอา ให้แล้วปะนะ
ได้เป็นกิโลคนเด้ สูงในมันขาดไป
อีบุงบ่นะ
บ่
คุณเอาไปซื้อ
นั่นไอ้แม่ได้อีกแล้วนั่น
นี่ล่ะปากกา
ปากกา
โอ้นี่บ่เฮิดปากกา
เออ
เขากินบุฟเฟ่ต์อ้อยวะนะ
ล่าสุดนะคะ นี่แหละครับพี่
ปิ้งนึ่งแล้วมื้อนี้
โอ้หมดครับ
ได้สองตัวแล้ว
ได้ปิ้งนึ่งแล้วเด้
แม่นบ่
แม่มายามจักเทื่อแล้วนี่
หลายเทื่อสามเทื่อแล้ว
สะพ่อเนาะ มันก็สิมาถือแต่อันนี้
สามเทื่อแล้วพี่น้อง
ฝนตกเนี่ยไม่
เบิ่งบรรยากาศบ้านเฮา
นอกจากเขาไปไล่มาแต่ทางฝนมันแล่นมา
ทางผู้เลิกแม่นบ่บัดน่ะ
นั่นมองหันก็ถือได้ใส่หม้อมันเลิก
เอาไล่มาน่ะ ให้มันแนม ให้มันป่าไล่มัน
ข้างตีมองมัน
ข้างบนเป็นสวนเงาะ
จังใด
อุ้ย อีเล็กคือขาวแท้
ตีไม่นะ ตีน้ำ
แบบขาว
นี่ไม่ใช่ร่มนี่นี่ ว่างเขามาเอาเงาะ
อืม
ได้สองตัว
ได้สองตัวนะคะ
ไป
โอเคค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจังสิมายามใหม่
เออ
เนาะ
มาสองจุ่มเลยเด้ ใต้มูล ทุกคนน่ะมาจุ่มหนึ่ง
มาหลายติ
มาหลายอยู่
เจ้าเฮ็ดตาสะอ่อนเนาะ ตาสะอ่อนเขาเจ้า เมื่อยอยู่บ่แม่ เจ้ามายามสามเทื่อนี่เมื่อยอยู่บ่ เมื่อยก็อดเอาตัวเนาะ หาอยากหากินเนาะ ไปซื้อเขามันก็แพง
บ่แพง บ่ได้กินหยัง แม่ก็เลยมาหาปลา ได้ปิ้งอยู่
เด็ดพ่อได้ปิ้งเด้อพี่น้อง
ทอดอยู่
โอ้ ขี้ตม
ทอดเอา ยังไงทอดเอาตัว
เออ ทอดเอาบ่แม่
ทอดเอา อย่ามองได้สองตัว
เออ ซาเล้งบ่ ก็สิได้อยู่ตัว เขาเจ้าลงไปน้ำเลิกแน่ แต่ของเรามันตื้นนะครับพี่น้อง
เดี๋ยว
ปวดเหี่ยว เหี่ยวปันจักบาท
เอางามกินนะ
เออ นี่แหละพี่น้อง
ไอ้ตับน่ะ เฮาเมา เราอัน นี่ไงอัน
แม่บุ๋มนะคะ พาลูกมากินผลไม้
มึงเมียหอดบ่ว่าซั่น
ไปครับไป
หอดอยู่ตัววะ
ซื้อไปให้เพิ่นอีบ่หลวงกัน
บ่กินบักเงาะบ่จ้า
ไป
พอละ โอ้
รู้จักกันอยู่บ่
บ่ฮู้จักค่ะ
โอ้ย เพิ่นเป็นบ่าวคือเจ้าล่ะตะกี้
โอ้ย สิมาว่าข่อยเป็นบ่าว
คือเจ้านี่ล่ะ งามงามคือเจ้านี่ล่ะ
โอเคนะคะ
คือเจ้านี่ล่ะ
โอเคนะครับพี่น้องคะ ได้สองโตนะครับ เพิ่นมายามหลายหลายรอบแล้ว เออ สิพากันไป มันมีบุฟเฟ่ต์เงาะ บุฟเฟ่ต์มังคุด บุฟเฟ่ต์ทุเรียน บุฟเฟ่ต์อ้อย บุฟเฟ่ต์ไก่นะครับพี่น้องค่ะ ผู้ใดอยากกินก็มาคุบเอาไก่ค่ะ
เพิ่นว่าพี่น้องเพิ่นแบบไปมาบอกเงาะปัจจุบันว่าแม่ข้อง
เออ
เขาจะไปลูกคอกไปเป็นหมก
โอ้ ปลาลูกคอก
ไปมาสอนเอาไปเพิ่น
โอ้ มาสอนเอานะคะ พี่น้อง คลิปนี้บ่มีหยังหลายนะคะ หาอยู่หากินตามวิถีบ้านเฮาเนาะพี่แม่เนาะ โอเค คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ โอเค ไปแล้วนะคะ พี่น้องคะ สวัสดีค่ะ
ไอ้พัดครับ